มันจะมี
อันนี้ท่าจะหนัก
ดอกเพียว กลิ่นแย่มาก
ใช่ครับ ดอกเพียวดอกเพียว
ดอกเลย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 
เดี๋ยวยังไม่หมดยังแบบ
เดี๋ยวยังไม่หมด
รสชาติไงรสชาติเหมือนไหมฝาดป่ะ
รสชาติดีมั้งรสชาติดีมั้งดูหน้านี่
อ่ะ โอ้ยโอ้ย
เอาเร็วเร็ว
เอาละมัน
พร้อม
ทีเดียวเสร็จเลย
ดอกเลยดอกเลย
กึ๊บ
วิ่งไปได้วิ่งไปได้
ไปเลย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 
ลอยแล้วผมให้อาวุโสก่อน
ไม่ใช่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อาวุโสเก็บไว้
เดี๋ยวก่อน
ไล่จากเด็กก่อน
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้แป๊บนึงเมื่อกี้มันยังไม่เห็นภาพว่ามันมาจากไหน
มาจากไหน
ให้เพื่อนๆได้ดูก่อน
เออมาจาก
ว่ามันมาจากไหน
จากไหนอ่ะ
มันมาจากนี้
อ๋อ จากนี้แล้วมันก็มาจากตรงนี้ด้วย
โอ้โหสักแค่เต็ม ไม่พี่เดี๋ยว
เซียนเอาเซียน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ของแกก็จบแล้ว
มีอย่างอื่นด้วย
เซียน หอมไหมครับ
โอ้นี่ นี่แบบ เปื้อนสกปรก
เลอะเลอะขนเลอะ
เฮ้ยขนเติมลงไปดิก็เติมลงไปดิ นี่เนี่ยเติมลงไปดินี่ เออเติมลงไปดิ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมครั้งนี้นี่แบบไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะตอบเฮ้ย
เอ้ย
เด็กเด็กเด็ก
เด็ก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 
ออกมาเช็ดเรา
อ้วกเปล่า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 
ออกไปแล้ว
อ้วกเปล่าอ้วกเปล่า
ไม่ไหวแล้วออกเถอะออกเถอะ พร้อมครับจับเวลาเมื่อขาจุ่มลงไปนะครับ ปลาอะไรปลาอะไร
ไอตัวท้อง
ไอตัวนี้ท้องไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอนี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ พร้อม
ลงไปเลยครับ บึ้ส โอ้
เดี๋ยว
อะไร
มันไฟดูด
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่นิ่งๆขยับ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ยังไม่หกสิบวิ
ยัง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 
กันไว้กันไว้
กันไว้ปากกระเจิงปากกระเจิงหมดกันไว้
กันไว้กันไว้
ยัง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 ได้แล้วสิบห้าสิบห้าแล้วสิบห้าวิแล้วสิบห้าวิสิบห้า
สิบห้าวิมากเลย มันรอกันเต็มหน้าหน้าลานเลย
แล้วรอแบบว่ารู้ตำแหน่งได้ไหมว่าต้องโดนแน่ๆมันมาทางนี้หมดเลยพร้อม สามสิบวิ ไป
เอาตัวลงไปแขนไม่ต้องเอาตัวลงไปเอาตัวลงไปแขนไม่ต้อง
ค่อยๆค่อยๆจุ่ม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 โอ๊ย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  โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยเร็วโอ๊ยโอ๊ย ผ่านไปแล้ว
ยังไม่โดนยังไม่โด
สิบวิสิบวิ สิบวิแล้วแล้ว ไป
ในขณะที่ไอ้จันนั้นเพิ่งเดินกลับเพิ่งกลับมาจากข้างนอกเดินเข้ามาเห็นอีไรนอนอยู่ในความวาบหวาม
เดี๋ยวนี่นะว่าหวาม
ว่าหวามนี่ว่าหวามมากทันนั้นเองเขาเกิด
อ่า
ไอ้จัน
อย่าดูอยู่นะ
หนุ่มกัดมันเขาเกิดความ
ดูอยู่นะ
เกรี้ยวกราดขึ้นมาในจิตใจ
เกี่ยวกาด
เกี่ยวกาด เกี่ยวกาด
เลยเอาน้ำแข็งนั้นลูบไล้ไปตามร่างกายของนางไร คิดต่อซ่าหนุ่มนักเรียนนอกที่เพิ่งกลับมา
ครับ
ก็เข้ามาถามว่า
ว่า
what what what
What are you doing
what are you doing
อ่า
อ่าปิด
Oh I I oh
ไอ้ สงกรานต์เดย์
I like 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 I I like I
Oh yeah
I like I
I like I โอ้ตาย
โอ้
สุดยอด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 
ย อะไรนะ
ไอไลไอ
ไอไลไอ จากดูประสบการณ์จากเมื่อกี้ที่เราดูนะครับแล้วสรุปยอดออกมาแล้วเนี่ยครับ
ครับ ทั้ง
ครับ
ถ้าเรา
ปีนะ
ถ้าทั้งปี
เป็นชาร์ตทั้งปีเรื่องขึ้นมาเลย
ถ้าเป็นชาร์ตทั้งปีแล้ววัดเป็นพารากราฟเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่า
โอ้โหต้องยอมรับเลยครับว่าพี่
เป็นชาร์ตขึ้นมาพี่สอง
พี่พี่ภาคกุ้งนี่จะอยู่แค่นี้เองนะครับ
อ่า
ครับ
ผมเนี่ยจะเลยพี่ภาคกุ้งมาหน่อยนะครับ
อ่า
อ่า
อ่าพี่สองนะครับ
ยาวเหยียดอ่า
แล้วก็น้องแก่งนะครับ
ไปผมนิดหน่อยผมนิดหน่อยเออ
จะอยู่อย่างนี้เลยทีเดียว เยอะมาก ไม่ไม่
แต่ว่าพี่สอนรถพูดบ่อยๆก็ไม่เคยเบื่อในเว็บบอร์ดเราก็ชอบ
อืม ชอบ
ฮะ
อยากให้โดนตลอด
ชอบ
อ๋อเขาชอบเขาชอบกันใช่ไหม
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวปีปีหน้าเราเปลี่ยนแปลงดีกว่าคือ
ยังไงครับ
เราก็รีวิวเล่นกันไป
ครับ
อ่า
ใครจะแพ้ใครจะชนะก็แล้วแต่
สุดท้ายแล้วก็ ก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราก็ทำโทษพี่สองกันดีกว่าสรุปสุดท้ายก็อย่างนี้ดีกว่า
ไม่เกี่ยวเลยอืม
อ๋อ
น้องๆก็จะชอบกัน
น้องๆชอบด้วย
ใช
ลงตัว่ลงตัว
เพื่อน้องๆนะครับเพื่อแฟนคลับ
พวกผมได้เตรียมอุปกรณ์มาแบบเต็มๆเลยแบบ
เออ
อ่า
ไม่ต้องดูว่าใครได้เตรียมมาเหมาะกับพี่สองเลย
น่าสนุกน่าสนุก
อืม
แมท
ก็ก็ไม่เป็นไรเอามีดมานะ
มีสปาร์ต้าเลย
แล้วแล้วตัดนิ้วเราไปเลย
เออ
โชะแล้วแล้วแล้วจบแล้วไม่มีเลยทีเดียวไปเลย
ไม่แต่เขาเขาพูดกบประเด็นตัวเองนะจริงๆแล้วถ้าไปเช็คในเว็บบอร์ดดีๆแล้วคุณผู้ชม
ทำไมฮะ
เออ
โอ้โหภาคกุ้งภาคกุ้งเอาให้ได้พี่ภาคไม่โดนนานแล้ว
เออเขาเรา บ่อยแล้วมันมันเบื่อไงมันเบื่อ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว คือเกมต้อง
ตะปู
เอาแบบ
มีกิมมิคคือมันต้องมีตัวโดนง่ายๆ
ครับ
แล้วก็ตัวแบบตัวคล้ายๆตัวบอส
อ๋อ
อ่าโดนยาก
ตัวโดนยากๆเอ้ยมันแบบลุ้นหน่อยอาทิตย์
อ่า
ถูก
สัปดาห์ไหนไม่ใช่ว่าง่างๆโดนกันทุกอาทิตย์อย่างนี้
ถูก
เออเล่นเกมเป็นเปล่าเนี่ย
เออ ปัญญาอ่อน
งั่งอ่ะ
น่า
แล้วจะมาแข่งกับเขาอีก
เออแป๊บนึงฮะทั้งปีที่ผ่านมาสังเกตเห็นว่าเรามีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
ในช่วงปีที่ผ่านมา
ครับ
อย่างแรกเลยนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่แบบโหลงทุนมาก
อะไรครับ ครับ
ครับ
คือทีวีจากข้างหลังเอามาไว้ข้างหน้า
การ
อ่า
นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสุดๆแล้ว
ครับ
อีกอย่างหนึ่งครับให้ติดตามดีๆครับ
ครับ
ค่ะ
เก้าอี้ครับ
ครับ
เราเปลี่ยนจากตัวแรกมาเป็นไอตัวเขียวนี้
เอ
อ่า
ก็เก้าอี้ในออฟฟิศครับ
อ ลงทุน
ครับ
อันเก่าก็เป็น
ลงทุน
เป็นโซฟายาว
โซฟาข้างหน้า
อ่า
สุดยอด
อ่า
สุดยอด
อ่า
คุณนี่สูง
ครับ
ตกลงพี่จะมาประจานเราหรือว่าจะมาอวยพรรายการครับพี่ครับ
แต่เห็นไหมครับ
อะไรครับ
ครับ
งั่งงั่งงี้ยัง
เรตติ้งกระชูดโอ้
เรตติ้งกระฉูดโอ้ย
อ๋อดูเยอะ
อย่าซื้ออะไรที่ดีกว่านี้เลยครับ
ครับ
ครับ
อย่างนี้เลยครับคงเรตติ้งไว้
ดำ
ไปเรื่อยๆอ่า
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ย รักษาไว้
ไปเรื่อย
พอเลยพอเลยอ่ะ
นะครับ
แล้ว
ให้ให้ผู้อาวุโสก่อนดีกว่า
อ่าผู้
อ่า
อะไร
อาวุโส
อ่ะผู้อาวุโส
อะ
อวยพรอวยพรอวยพร
ครับ
อวยพรเหรอ
ปีใหม่แล้ว
อวยพร
ก็ขอบคุณน้องๆพี่ๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะที่ติดตามแฟน
คร
ครับ
รายการทุกเพศทุกวัยนะก็
ับ ครับ
ครับ
ดีใจมากที่ดูแล้วก็สนุกสนานผ่อนคลาย
ครับ
ครับ
ก็ได้ได้สาระบ้างแบบว่า
ครับ
อ่า
รีวิวเกมต่างๆนานาแล้วก็ดีใจครับที่ได้รู้สึกว่า
อ่า
เออสนุกกับรายการจริงๆจังๆ
ครับผม
ครับ
ครับก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้ติดตามกันต่อไปฮะจะ
ครับผม
โอเคคร
พยายามั
บ
สนุกขึ้นเรื่อยๆ
โอเค
พี่สองบอกไว้นะเน้นเน้นไปเลยสาระละขีดตัวแดงบ้าง
ขอบคุณมาก อะไรครับ เอ้ยอุตส่าห์เน้นแล้วนะเน้นแล้วนะ
บ้างสาระบ้าง
อ่าเซียมอนครับเซียมอนครับ
อ่ะ
ให้ผมเลยเหรอให้ผมเลยอ๋อ
ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณครับเหมือนกันครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามดูรายการ PlayCast นะครับตั้งอาจจะเพิ่งมาดูใหม่หรือตั้งแต่เคยดูมาก่อนนะครับแล้วก็
ครับ จ้า
อืม
ขอบคุณที่มาทักทายแล้วก็ถามหาทุกๆคนเสมอเลยว่าเวลาผมเจอใครเนี่ยไม่ได้ถามหาผมคนเดียวก็คือจะถามหาทุกๆคนเลย
อืม ครับ
อืม
นะครับผมก็ดีใจนะครับก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขเหมือนกัน PlayCast ก็จะพยายามหาเกมสนุกๆบทลงโทษโหดๆกลับมาอีกละกันนะครับขอบคุณมาก
ครับ ครับ
ครับ
ครับติดตามต่อ
ครับ
ครับครับอ่า
ไปด้วย อ่าพี่ภาคครับ
ผมก่อนไหมผมก่อนไหม
อ่
อ่า
อ้าวแกงของแก
า
เตรียมมาเตรียมมาเดี๋ยวมันลืมลืม
อย่าลืมอย่าลืม
อ่าได้ได้ได้ตัดไป
ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะครับที่ติดตามมา
ไอ้คุณคุณมาก
สามปีเต็มๆแล้วนะครับกับ PlayCast นะครับผมมาถึง
ไอ้คุณคุณนึกเลย
อืม
episode สองแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ขอให้น้องๆนะครับติดตาม PlayCast ของเราไปนะครับไม่ว่าจะอยู่กันถึง
จ้า
เดี๋ยว
กี่ปีนะครับ
ถึงถึงตอนนั้นจริงก็
ครับ ครับ
เอ้าถึงเวลาทำโทษแล้วพวกเรา
อะไรอะไรอ่ะ
เอาเอารถเข็นไว้ละสองหน่อยแล้ว
เออ
ไปโรงพยาบาลหน่อยแล้ว
เออ
ล้มล้มใส่ล้มใส่
อะไร
เออ
อ่ะ เล่นเกมอะไร
แล้วก็
อ่า
อ่ะ
แล้วก็อีกนิดนึงอีกนิดนึงฝากไว้แล้วกันน้องๆเนี่ยอยากให้น้องๆเข้ามาในเว็บบอร์ดของเราเยอะๆ
โอเค
ครับ
พวกเราสี่คนจะได้ไม่เหงาเหมือนกับว่ามีน้องๆเนี่ยคอยเป็นกำลังใจและอยู่กับพวกเราตลอด
อ่
ครับ
มาพูดคุยกันได้แล้วอยากให้เราเสนอแนะอะไรก็ส่งกันมานะครับผม
า
ครับผม
ปีหน้าจะได้พัฒนากันขึ้นไปครับ
ครับ
อ่า
ครับผม
โอเค
เอ
อ่าพี่ภาคบ้าง
ตาสองตาสอง
ครับผมสำหรับ
อืมอ่ะ
สำหรับผมนะครับก็
หงาไม่ต้องหงา
อ่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะต่อต่อต่อ
จะทำซึ้งทำซึ้ง
อ๋อซึ้งซึ้งซึ้ง
เอาเอา
ผมรู้สึกยินดีมาก
ครับ
ที่ได้ร่วมงานกับทุกคนในที่นี้
อ๋อครับ
ครับ
นะครับก็มีทั้งคุณแก่ง
ครับ
ครับ
เกียรติมาโตะ
ครับ
ครับ
ก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่
อ้าวเดี๋ยวครับและและ
สี่
และและสี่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 หายไปไหนหนึ่งครับ
สี่คนสี่คน หายไปหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
พี่โปรดิวเซอร์นะครับ
อ่า
อ่าขอบคุณ
โอเค
ยินดีที่ร่วมงาน
มากครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
กับพี่แล้ว
ครับเดี๋ยวครับ
ครบแล้วครับครบแล้ว
ก็พี่ตากล้องทุก
ยังมียัง
ครบแล้ว
คน
มียังมียัง
ที่
ครบแล้ว
มีอีกอ่ะยังมีอีกยังมีอีกครับยังขาดไปอีก
จะต้อง อ๋อ
อ่
งาน
ลืมไม่ได้เลยคนนี้
า อ่า
อ่า
น้องกู๊ดแมนนะฮะที่เป็นคนที่ตั้งชื่อกับเกียรมอนนะครับ
อ่า
ครับ
ครับ
เรียกได้ว่าผมรู้สึกประทับใจมากที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพวกคุณ
ผมทำเต็มที่แล้วพี่ผมทำเต็มที่แล้ว
นะฮะ
อ่า
จริงๆผมทำเต็มที่แล้วนะ
แต่ที่ขาดไม่ได้
อ่า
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 ตาเขาแล้วล่ะ
เรียกว่าเป็นสมบัติของมีน้องๆตั้งในเว็บบอร์ดเลยว่าเป็นสมบัติของ G Square
ครับ
นะครับ มา ถ้าขาดเขานี่รายการไม่ฮาเลยจริงๆ
ครับ
นะฮะก็ <coughs> คือเจ้ารีโมทอันนี้นะครับ
ใช่แล้วครับโอ้โหนี่
ที่มันเป็นมุกกับเราทุกตอน
ตัวเดียวนี่เล่นเล่นทุกอาทิตย์เลย
โอ้ยมันเป็นรีโมทเลย
สุดยอดเป็นรีโมทมหัศจรรย์
โทรศัพท์เออโทรศัพท์พี่พี่ลี่พี่
เอ อ
อ่า
เลอร์ นะฮะก็
หรือเป็นจอยวีก็ได้
อืม
ครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับผม
ยังขาดอะไรอยู่ไหมครับ
ครับ
ครบแล้วนะครับ
ครบแล้วเหรอครับ
เต็มแล้วนะครับ
ครับผม
โอเคครับได้ครับได้ครับโอเคอวยพรต่อเลยครับ
ไม่มีที่ว่างแล้วครับ
อ๋อพี่สอง
อ๋
อ๋อ
อ
อุ้ยลืมไปได้ยังไงอะ
อ่าอย่าง
ไม่รู้สิ
มาแล้ว
ฮะ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
ยังไงฮะ
ยินดีที่ร่วมงาน
ยินดีครับ
ครับ
นะฮะปีหน้าก็ไปแล้วนะ
ครับ
อ่า
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ยเดี๋ยวดิ
อีติปิโส
ยังไหวลุงลุงยังไหวลุงยังไหวแข็งแรงแข็งแรง
อ๋อยังยังยังปิดแล้วปิดเปล่าปิดเปล่าอ่ะ
อ่ะฟิตฟิตฟิต
เออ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 
อ๋อเฮ้ย เฮ้ย
เออเออ
เอ้ยเอ้า
เฮ้ย
ตอนนี้ตอนนี้
ลงทุนมาก
โซนี่ออกเครื่องเกมล่าสุดนั่นคือเครื่อง
ซุปเปอร์แฟมิคอม
โอ้โหสุดยอดนี่โอ้โหนี่โอ้ยเสียเครดิต
รู้เรื่องมาก ขอติดตาม Play Crash กันต่อไปครับ
ครับ
รับรองว่าปีหน้าความ
จ้า
ครับอ่ะ
มัน ไม่ด้อยกว่าปีไหนๆที่ผ่านมา
ครับ
ใช
แน่นอนผมการันเตะการันตบการันตีให้เลยนะฮะ
่
โอ้โห
จ้
ครับ
ขนาดนั้น
า
อลังการงานสร้าง
เลยนะครับ
อ่า
อ่า
ทุ่มทุนกว่า
นะ
สองพันห้า
ร้อยบาท
ล้านบาท
ร้อยบาท
ร้อยบาท
นี่พี่คิดเงินทำไม เออนั่นแหละนะฮะแล้วก็
ครับ
นะครับ
จะมีความเปลี่ยนแปลงสุดยอดแน่นอนครับ
จ้า
มา
อ่า
อ่าเขาหมุนหมุนมือแล้วครับ
ครับ
อ่า
เขาจะลำกันแล้วครับอ่ะ
อาจะลาแล้ว
ปีใหม่นี้นะครับก็อ่ะมีเรามีเค้กมา
ก็ปีใหม่ก็ขอให้แฟนรายการสุขภาพแข็งแรง
ครับผม
ครับ
เรียนเก่งๆ
ครับผม
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองใช
คร
ครับ
้
ับ
คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา
ครับ
ครับ
นะอ่าแล้วก็มีเค้กปีใหม่ให้
ครับ
Happy birthday
เบิร์ดเด ย์
ไม่ใช่ครับนั่น
อ่ะเอาอีกแล้วเหรอ
นั่นวันเกิดนะฮะ
ไม่มีลงโทษไม่ใช่เหรอ อันนี้อันนี้กินจริงๆกินจริงๆไม่มีลงโทษไม่มีลงโทษอะไร
อ๋อกิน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 โอเคครับอ่ากินเลยครับ
อะไรนะ
กินเลยครับ
กินเลยครับ
เฮ้ย บอกบอกไม่มีลงโทษไง
เอาเอาไว้
ไม่มีก็กินเลยครับ
เค้กอะไรเค้กอะไรอ่ะเค้กอะไรอ่ะ
อะไรนะ เก็บมาแถวเนี้ยมันอยู่ในถังน่ะ
เค้กอะไรฮะ
จริงเหรอ
เค้กส้มเค้กส้ม
เค้กส้มเหรอ
ครับ
เออกินได้เปล่า
ไหนๆขอลองชิมดูหน่อยครับ
กินได้เหรอ
โอ้ย
อร่อยอร่อยครับ
จริงเหรอฮะ
ไงก็ขอให้ความสุขมากแล้วกัน
อ่า
นะพบกันใหม่ปีหน้า
ครับ อ่า
อ่า
ขอขอขอท่าก่อนขอท่าก่อน
อ่าขอท่าก่อนขอท่าก่อน
อ่าวาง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 
พบกันใหม่ปีหน้า
อืม
กับรายการ
เฮ้
อาริโต
แอป โซ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
สดดีแล้วหรือเปล่า
อ่ะ
ไอ้
เอ้ย